สวัสดีครับ มีข่าวด่วนอีกแล้วนะฮะ จะเรียกว่าด่วนก็ด่วนนะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นผลตามนั้นนะฮะแต่เรารู้ไว้ก่อนก็ดีนะฮะ ข่าวนี้คือ ปีหน้านะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับ ดอกเบี้ยขึ้นแน่นอน ดอกเบี้ยเงินกู้นะฮะ ดอกเบี้ยเงินกู้อันนี้ขึ้นแน่นอน เพราะว่าเป็นต้นทุนเต็มๆเลยนะฮะ ดอกเบี้ยเงินกู้หลังจาก ต้นปี 66 เป็นต้นไปนะฮะ มีโอกาส ที่จะขึ้นนะครับ ประมาณ 0.5 ถึง 0.6% นะครับ เนื่องจากอะไรนะฮะ เนื่องจากแบงก์ชาตินะครับ เขาเรียกว่า ยกเลิกมาตรการ งดเก็บนะฮะ เงินค่าธรรมเนียม FIDF นะคืออะไร FIDF คือเงินค่าธรรมเนียมที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเก็บเงิน ค่าธรรมเนียมนี้นะฮะจากธนาคารพาณิชย์ ทุกแห่งในประเทศไทยจะต้องจ่ายเงิน FIDF นี้นะฮะให้กับ แบงก์ชาตินะครับ FIDF นี้คือเงินค่าธรรมเนียมที่เก็บเงินเข้ากองทุนฟื้นฟูนะครับ ซึ่งแบงก์ชาติได้ลดค่าธรรมเนียมนี้ไปตั้งแต่ช่วงโควิดมานะครับ เดิมเนี่ยนะครับเงิน FIDF เนี่ยจะเก็บค่าธรรมเนียมจากธนาคารนะครับอยู่ที่ 0.46% นะฮะ แต่พอโควิดมานะครับแบงก์ชาติก็ ลดค่าธรรมเนียมการเก็บเงินนี้เข้ากองทุนนะฮะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะคือ 0.3 นะครับจาก 0.46 เหลือ 0.23 นะครับก็คือลดลงครึ่งหนึ่งนะครับค่าธรรมเนียมนี้นะครับเป็นค่าธรรมเนียมที่เก็บ นะจากฐานเงินฝากนะฮะของธนาคาร พาณิชย์ทั้งหลายนะครับตอนที่แบงก์ชาติลดค่าธรรมเนียมลงจาก 0.46 เหลือ 0.23 นะครับ เงินกู้ ทั้งระบบของประเทศไทยนะฮะในยุคโควิดแรกๆที่เริ่มที่เข้ามานะลดลง 0.4% นะฮะตอนที่ลดจาก 0.46 เหลือ 0.23 เนี่ยลด เงินกู้ลง 0.4% นะฮะแต่ตอนที่จะขึ้นไปเก็บเหมือนเดิมจาก 0.23 เป็น 0.46 จะขึ้น 0.5 ถึง 0.6% คนก็เลยต้องงงสิว่าเฮ้ยตอนลดลง 0.4 ตอนขึ้นทำไมขึ้นเป็น 0.5 ถึง 0.6 นะฮะเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของทั้งโลกเนี่ยมันก็จะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมมันก็ขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยตระกูล M นะฮะดอกเบี้ยตระกูล M ขึ้นแน่นอนคือ MRR MLR MOR นะขึ้นแน่นอนนะฮะ 0.5 ถึง 0.6 นะต้นปีนะผมบอกเลยนะเตรียมตัวรับมือกันไว้แต่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่นะครับ เป็นหนี้สินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบัตรกดเงินสดบัตรผ่อนสินค้าอะไรก็ตามเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันเป็นดอกเบี้ยคงที่อยู่แล้วนะยังไงมันก็ ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วเพราะมันสูงสุดแล้วนะครับส่วนสินเชื่อบ้านนะฮะใครที่ผ่อนบ้านอยู่นะครับก็ อันนี้นะครับค่างวดบ้านก็จะ เท่าเดิมนะครับไม่ต้องผ่อนมากขึ้นค่างวดเนี่ยเราจะเท่าเดิมนะครับ ค่าผ่อนบ้านเราเท่าเดิมแต่ว่าเงินไปตัดเงินต้นลดลงนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ผ่อนบ้านอยู่ก็จะ ผ่อนเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าไปตัดต้นน้อยลงเท่านั้นเองนะครับ ก็เตรียมตัวกันไว้นะครับหลังปี66นะครับ ดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนนะวันนี้ผมไปแล้วครับ อัปเดตข่าวตามนี้สวัสดีครับ